เดินเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ก่อน ไม่เป็นไร
เหมือนกับผสมข้าวก็
โอ้ยเชื่อแล้วว่าหุงตั้งแต่ท้ายบ้านหอมมายันหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงข้าวเนี่ย เฮ้ยทำไมมันนิ่มแล้วมันหอมแบบเนี้ยอร่อยเนาะคุณแม่ เห็นไหมไหมคุณแม่บอกว่ากินข้าวไรซ์เบอร์รี่มาแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่มันยังแข็งๆหน่อย แต่พอมากินข้าวอ่อนไร่ดอกข่าเนี่ยกินแล้วมันไม่แข็งมันนิ่มมากเลยโอ้มันนิ่มจริงนะแล้วมันก็อร่อยจริงๆด้วย คุณแม่ มันกินแล้วมันดีต่อสุขภาพ ลองชิมนะคะ ที่สำคัญนะ ตั้งแต่ดินค่ะ ตั้งแต่การปลูกฝังตัวข้าวเขาเลยก็เป็นเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ได้ได้มาง่ายๆเขาจะมีกรมในเรื่องของการตรวจด้วยว่าปลอดภัยในเรื่องของสารเคมีทั้งหมด หลังจากนั้นแล้วนะคะ เก็บผลผลิตขึ้นมา ก็มาตรวจอีกด้วยว่ามันปลอดภัยจริงหรือไม่ ตัวนี้นะคะประหนึ่งว่าเป็นข้าวดูแลสุขภาพในตัวคนไหนที่เป็นผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน มีความดันเยอะ คอเลสเตอรอลในร่างกายเยอะ แนะนำนะคะว่าให้กินข้าวแบบนี้ และนี่ก็คือข้าวเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ก็คือข้าวอ่อนไร่ดอกข่านั่นเองค่ะหนึ่งแพ็คเป็นแบบสุญญากาศด้วย เก็บไว้ได้นานนะคะ นี่เก็บไว้ได้เป็นปีเลยเนาะ ราคาแค่แปดสิบห้าบาทเท่านั้นเองหุยอร่อยจริงนะเธอ อ๋ออร่อยพี่หอม เออหอมหอม